สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้เรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ การหาผลคูณของทศนิยม 1 ตำแหน่ง กับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค15101 ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การหาผลคูณของทศนิยม 1 ตำแหน่ง กับทศนิยม 2 ตำแหน่ง จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณของทศนิยม 1 ตำแหน่ง กับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทบทวนการเขียนทศนิยมเป็นเศษส่วน ข้อ 1 0.02 เท่ากับเศษ2ส่วนร้อย ข้อ 2 0.53 เท่ากับ53ส่วนร้อย ข้อ 3 1.03 เท่ากับ103ส่วนร้อย ข้อ 4 2.18 เท่ากับ218ส่วนร้อย การเขียนทศนิยม2ตำแหน่ง ตัวส่วนเป็นร้อย ทบทวนการหาผลคูณของเศษส่วน คูณด้วยเศษส่วน เศษ8ส่วนร้อยคูณ12ส่วนร้อย เด็กๆลองทำดูนะคะ เศษ35ส่วน10คูณเศษ9ส่วนร้อย เด็กๆลองคิดสิคะว่าจะได้เท่าไหร่ค่ะ 4.5 คูณ 0.05 4.5 คูณ 0.05 เท่ากับ 45 ส่วน 10 คูณเศษ5ส่วนร้อย เท่ากับ 45 คูณ 5 ส่วน 10 คูณร้อย เท่ากับ 225 ส่วนพัน หรือ 0.225 ดังนั้น 4.5 คูณ 0.05 เท่ากับ 0.225 3.12 คูณ 0.9 3.12 คูณ 0.9 เท่ากับ 312 ส่วน 100 คูณเศษ 9 ส่วน 10 เท่ากับ 312 คูณ 9 ส่วน 100 คูณ 10 เท่ากับ 2,808 ส่วน 1,000 เท่ากับ 2.808 ดังนั้น 3.12 คูณ 0.9 เท่ากับ 2.808 จงหาผลคูณ เด็กๆลองฝึกคิดดูนะคะ 45 คูณ 0.5 4.5 คูณ 0.05 45 คูณ 0.005 4.5 คูณ 0.5 0.45 คูณ 0.5 ข้อ 2 312 คูณ 0.9 312 คูณ 0.09 312 คูณ 0.009 31.2 คูณ 0.9 3.12 คูณ 0.9 ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับจำนวนนับผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งคูณกับจำนวนนับผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 3 ตำแหน่งคูณกับจำนวนนับผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง สรุปบทเรียนการหาผลคูณของทศนิยม 1 ตำแหน่งกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้ ถ้าเด็กๆมีอะไรสงสัยหรือยังไม่ค่อยเข้าใจเด็กๆอาจจะถามครูที่สอนในชั่วโมงก็ได้หรืออาจจะเปิดคลิปย้อนหลังก็ได้แล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปสวัสดีค่ะ